เออ เออ มาอีกาลี อีกาลี อีเหี้ย อีสัตว์ตายไป ตายไปดี เจอพลังชายโสดเข้าไปจังหวะนี้ อะไรเนี่ย ต้องการอะไร ไอ้ลิง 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 เฮ้ย I am you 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 flicker flicker โยก โอ้โห ไอ้เหี้ย โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า เออร์โรกันนะครับผม ซึ่งเป็นฮีโร่ชายโสดนะ คือมันเป็นฉายาของมันแหละ ก็จะมาลองดูว่ามันนะครับ เอ่อ เก่งแค่ไหนนะครับผม ชายโสดของเรานะฮะ อื้อหือ กล้ามขึ้นที่มือข้างเดียว อ่า นี่นะครับ เป็นฮีโร่ชายโสด โอ้ กล้ามข้างเดียวสุดยอด โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมละ ชายโสดผมก็มาเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ลืมเปิดเสียงเกมปะวะ โอเคป่ะ เออแล้วทำไมเวเลสเขามาเลนนี่ปะ อ๋อ เขามาเดินเล่น <laughs> เนี่ยเป็นฮีโร่ชายโสด อันนี้ไง มือขวาใหญ่ข้างเดียว กล้ามขึ้นข้างเดียว อันนี้เราก็จะเป็นอาวุคองรอเรียวเอนโซกาลิเอลสุนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเอ่อสาย damage ล้วนเลยนะฮะ เอาเป็นต้านสถานะเอาแล้วกัน เออ เออ เออโอ้น่าจะอัพ skill สองมาเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว นี่ไง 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 เรียบร้อยครับผม เสร็จผมลิง เสร็จผม เสร็จไม่ใช่เสร็จแบบนั้นนะ เสร็จแบบฆ่าได้นะครับ โอเค ก็จัดไป first blood ไปดิ ฮีโร่ชายโสดของเรานี่เก่งอยู่แล้วนะฮะ เป็น offlane ที่เก่งแต่ไม่ค่อยดังแล้ว โอ้ ไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ก็สับหน้าแล้วนะ I am you วะโช เอ้ย ผมอยากออกไปแปลกใหม่ว่ะ เดี๋ยวนี่มีดีเจอเลย นี่เดี๋ยวมินิเชอร์นะ เป็นไอเทมใหม่นะ เป็นดาบใหม่ ดาบใหม่หนึ่งอัน เหมาะสำหรับชายโสดหนึ่งอัน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ไง นี่ไง จุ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 งเรียบร้อยครับผม ulti ของเขานี่เป็นอมตะนะเนี่ย ชายโสดของเรานะ นี่เลยเก็บเลือดด้วย offlane ตัดเลือดเลย เนี่ยตัดเลือดได้ละ ตอนนี้ทีมผมโอ้โหเอนโซค่อนข้างที่จะเดือดนะฮะ ไหลเขาได้ไหลเลย เดี๋ยวผมช่วยนะคอตีก่อน Why am I so sad all the time? ทำไมฉันเศร้าตลอดเลยไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ประวัติของโอโร่นะผมเป็น เขาเป็นอะไรนะ ลืมไปละ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม เฮ้ยจุ๊บปุ๊บอันแน่หยอกหยอกหยอก ตอนนี้เหมือนฟ้าเขาจะว่างอยู่ แต่มันเป็นเอนโซดิ ทำไงดีเพื่อน เราจะเข้าดีไหมเพื่อน วอหนึ่งเรียกวอสองอาจจะเข้าดีไหมเพื่อน ไปละ ไปก็ได้ กาลีโอ้โหเม็ด เม็ดหวานเจี๊ยบ แต่รอเลี้ยวนี่ไม่หวานเท่าไหร่เลยวะ พิ้วๆเลยรอเลี้ยว ปังเข้าหน้าไปดี รูนที่ผมเอามาเป็นเจาะรอยนะครับ ออนสลอตแล้วก็อะไร Assassinate Dragon Claw ผมไม่รู้เขาใช้รูนอะไรกันหรอก ผมก็จัดตามของผมเอง ผมจะจัดไอเทมผมเอง <laughs> เป็นไอเทมสไตล์ผมนะฮะ ถ้ามัน work ก็ลองใช้ดูได้ อุ้ย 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 ไอ้เหี้ยตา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 ย ฟิว <laughs> เฮ้ย ผมว่าไม่กัดดีกว่าขโมยเลือด mage เลย นาคอสซิกแซกตาอันไตแต่ดึง นาคอสแม่งโดนเกี่ยวนะทุกคน ไปโทษเขาไม่ได้เขาโดนโซ่ล่ามอยู่ ขอยิงอีก เรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ มันอยากโดนอ่ะ กาลีมันอยากโดนนะทุกคน เขาอยากโดนพลังของมือชายโสดอ่ะ มันเร็วรัวมากเลยนี่ดูดู งัดไปหนึ่งทีไป มา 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 เฮ้ย ไม่แม่งซิกแซกหลบด้วย อันนี้ผมกำลังที่จะ ซุ่มที่จะฆ่าลิงอยู่ ฮึบโปะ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 ปังเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ลิงมาแล้ว ก็หวานเจี๊ยบนะ ได้ลิงมากิน อืม มันจะจบบน อ๋อเหรอ หมายถึงมันข้างมันจะจบบนเหรอ แค่สองคนเลย โอเค เดี๋ยวมาเคลียร์เลนล่างดีกว่านะครับ ดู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  Why am I so sad all sad all the time เอ้ยมันพูดกับตัวเองเหรอ มันมีมันมีคนหนึ่งพูดด้วยนะ นี่เลยเป็นไอเทมสไตล์ผม The Miniature แล้วก็ spear ไปเลย เป็นไอเทม ที่อึดแล้วก็แรงด้วยนะฮะ ลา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 ไปแล้วโว้ย อุ้ยไปแล้วโว้ย อุ้ยดีนะกด The Miniature สามารถลด damage ได้ใช่ปะวะ ลดความเสี่ยงที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาที โอเคดีดีเนี่ยมันมันมีประโยชน์จริงๆว่ะ The Miniature เชอร์อะไรเนี่ย มีเอนโซค่อนข้างที่จะเลือดโลมากเลยนะฮะ ผมต้องไปเคลียร์ล่างนะ อะไรอะไรยิงอะไรเอลซูกดซูมทำไม อ้าวอันติทำไม <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บป่ะ ไอสัตว์เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ลิงลิงหรือตัวอะไรมาวะอยู่ในพุ่ม อันแน่ไม่โดนหรอกไว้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  มันผมเห็นตัวอะไรอยู่ในในพุ่มตรงนี้ปะ ก็จะเป็นเอนโซวะหรือว่าผมคิดไปเอง ไม่มีวะ อะไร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 ก่อน ซูมอะไรก่อน ไอสัตว์ตายไหมตายไหมเอาอันตีก็ ดูดูท่าดูท่าดูท่าเฮ้ยจุ๊บนี่เป็นไง นี่อันตีเข้าด้วยโคตรเท่ครับจังหวะนี้ โอ้โหเฮียตัวมันปิดหลังเอ้าเรียบร้อยเอนโซเอือ อ้าวเป็นไงล่ะโคตรตึงอะฮะ เพื่อนในทีมนี่ชมเลยเนี่ย ชมว่าโควโยอะ ตอนนี้เวเลสเข้ามาครับ เวเลสกระโดดย่ำใส่เอลสุจังหวะนี้ไม่โดนใครเลยเรียบร้อย อันนี้เหลือเทลคนเดียวที่ป้อมนะฮะ เทลไม่น่ารอดเหมือนกันครับผมโดนเอลโซเกียว ข้างล่างนี่ไม่ไหวเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับผมเราต้อง อาจจะต้องรอของนิดนึง บ้าบออีโบบ้ามัม เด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  เฮ้ยทำไมไม่มีคีบมาเลยสักตัววะ มาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ผมมันใช้ห้าสแต็กเลยอะ เฉาะเฉาะเฉาะ เฉาะเฉาะเฉาะ ฮีโร่ชายโสดกล้ามใหญ่ เอา เอ็ม สิบหก เอาอยากยิงเป้าอยากยิงเป้า อยากยิงอีกเป้า ผมอยากยิงเยอะๆไม่ใช่เหรอ นี่ไงโอ้โหทำไมกูจะตายวะเนี่ย นี่ผมยังไม่ได้เข้าไปไหนนะทำไมผมจะตายวะ งง โดนซูมไว้โดนซูม โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนว่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วช่วยไม่ทันแล้วครับ แม่งมันยิงอยู่วะ มึงเหรอมึงเหรอเอาอันติกอะอันติทำไม เป็นบ้าอะไรเอลสูเป็นบ้าอะไร นี่เหลือเทลคนเดียวครับไม่รอดแล้วจังหวะนี้นะครับผม เอลสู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  เอลสูมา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  มามามาไอ้เหี้ยโดนคลิปตีตายโอ้ยเหี้ย อุตส่าห์กดเดอะมินิเชอร์เดอะเดอะเดอะมินิเชอร์แล้ว ต้องมานึกว่าจะรอด คิดว่าจะรอดจริงๆนะครับ The Minish Her The Minisher ชื่อหรอมั้ง ต่อไปผมจะออกเป็น Oni Arm นะครับผม อะไรเอนโซยืนนอกพุ่ม เอนโซหลุดพุ่ม จังหวะนี้มันเอาแล้วมันเอาแล้วทุกคน Be careful ต้องตายอย่างเดียวครับผม อย่าเข้ามานะ ไม่อยากจะเชื่อกำลังหัดเล่นทุกตัว จ้า เป็นชื่อเขานะฮะ ไม่มีใครดูบนเลยวะเนี่ย เล็งมาล้วงผมดีวะอยากโดนเล็งทุบจังเลย ฝากบนหน่อยนะครับเพื่อน ผมมาเป็นซับให้เทลเอง <laughs> โอ้ยเทลไม่ไม่กลัวอะไรเลยเว้ย โอเคโอเคผมผมเวทอยู่ผมเวทอยู่ เรียบร้อยผมได้แล้วผมได้แล้ว I am you แต่คุณไม่ใช่ฉัน เฮ้ยสับหน้าแม่งเลยเนี่ย ปุ๊บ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  มา มาเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยตัวแม่งโกงชิบหายเลย <laughs> แม่งเกี่ยวโซ่ได้แม่งลด damage อีกโอ้โห ฮีคลิปต่อไปต้องเป็นมันแล้วไหม เอนโซ เจอ เอ็น สิบหก อะไร อะไรคุณยิงได้นิดเดียว ผมก็สู้คุณอะของเราหน่อยเอ้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็ ก็คุณเก่งแล้วแต่เป็นผู้ชายนี่อะไร โอ้โหผมโดน ผมไม่ได้โดนคุณเลยผมโดนเอนโซตีเคี่ยนตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนก่อนละ เอนโซมันจะเกี่ยวขี้ไว้เอนโซไม่ทำไมมันไม่มีโซ่อะ มันมันถืออะไรของมันวะ หรือว่ามันบั๊กมาตั้งนานแล้ว ปัง เฮ้ย โอเคไปแล้วโว้ย โอ้ย เฮ้ยตรงนี้รอดอยู่ตรงนี้รอดอยู่ ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าเอนโซมาเห็นนี่ เอนโซไปกลางไปโอ้เอนโซยังไม่ไป อยู่นี่ปะวะ ลิงอะ กูว่าแล้ว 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 โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงมาหาอะไรกินในพุ่มวะ โอ้โห โดนคิวสนุกเลย เออดิ อย่าไปซีเพื่อน อย่าไปซีหมดปกติธรรมดา นี่ครับ โอ้โห เอ็ม สิบหก นะฮะ ผมก็เคยทำคลิป เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ไปละ ทุกคนก็ลองไปดูได้นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะฮะ เอาตาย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  ตาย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 เว้ย ผมอยาก ผมอยากไป กาลีต้องโดนผมสักสักทีละ โดนแบบคิวนะ ไม่ใช่โดนอย่างนั้น เจอพลังชายโสด ปุ๊บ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  เนาะ ต้องไปเคลียร์บนหน่อยวะ ไอ้ลิงนี่ ดัน ดันเก่งจริงๆ ดันดึงดันจะรักเธออยู่เนี่ย อะไรเนี่ย ต้องการอะไร ไอ้ลิง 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 เฮ้ย I am you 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 figure figure โยก โอ้โห ไอ้เหี้ย ละเอา damage หน่อยเว้ย อะไรมึงยิงเยอะเหรอโอ้นี่นี่ยิงหรือตดวะเนี่ยโอ้ เอาเลยเอาเอนโซนั่นแหละ เอนโซนั่นแหละ ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไปเกลียว แต่วันนี้นาคอซิกแซก มิสเตอร์เทอร์เทิล ใช่บอกว่าไทเทิลไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่เทอร์เทิลเป็นเต่าเลย ไทเทิลเหรอไทเทิลเออ <laughs> สัตว์มันเทอร์เทิลเฉย ขออภัยนะครับผมอ่านอ่านผิด อ่านไม่ครบอุ้ยลิงมาลิงมา ลิงมาโอ้โหลิงเก็บสอง โอ้ยไอสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยอยากได้กาลีมากเลยทุกคน เออ เออ มาอีกาลีอีกาลีอีอ่ะอีสัตว์ตายไป ตายไปดี เจอพลังชายโสดเข้าไปจังหวะนี้ เบ้อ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  โอ้ยเฮียนักบอลยิ่งบ้า ขออภัยในคำหยาบโอ้จะผิดกฎ YouTube ไหมวะ เออมันตามมันตามมันตาม เอาไม่เอามันตามคีบ มามึงมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอลสูอยู่ไหนผมเห็นเอลสูอยู่ เอลสูอยู่ไหน เอลสูอยู่ไหน จังไอ้เหี้ยไม่โดน อะไรงูมาตีบ้าไปอีก โหไม่ ไอ้ว่าเอ้ยไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยโอ้เทลสตาร์สวยมาก อะไรวะเนี่ยมีแท็บอยู่ตรงนี้ด้วย อย่าเข้ามานะ แว่ลิงไม่ได้แดก เฮ้ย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  เกือบแล้วกู ผมว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยต้อง ตัดเลือดดีเพราะว่าแปดร้อยเลยนะแปดร้อยเอาดีกว่า จะเอาไปตัดใครวะ เอนโซเอนโซดูดเลือดปะวะ เอลสูเออเอลสูดูดอยู่ ลิงต้องเจอกับผมสักตั้งว่า ถึงผมว่าไม่น่ามาหาผมน่าจะไปเคลียร์คลิปอะไรมาก่อน ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมอยากออกเป็น เป็นเกาะฟ้าดีกว่าเนาะทุกคน ใช่ไหมทุกคน เออนั่นแหละ ตามนั้นคือจบ I am you but you not me อะไรมานี่มานี่โอ้ยอีเหี้ยอีเหี้ย โอ้กูกดอันตีแล้วว่า นาคอซิกแซก สวยโอ้นาคอรู้ว่าลิงอยู่ไหน นี่มันนาคอสแมปสว่างชัดๆ พูดเป็นงั้นเลยครับ จากเซนส์ใครก็น่าจะรู้อยู่มั้งว่าอยู่พุ่มหน้าเพราะว่ามันไม่เดินมาพุ่มนี้ วันนี้เวเลสพยายามที่จะย่ำปลาจอมนะฮะ ยำปลาจอมนะครับทุกคนไปดูได้เป็นคลิปของซูก้านะ ยำปลาจอม ชิ้นสุดท้ายนี่ออกเป็นอะไรดีวะ อืม เดี๋ยวผมเอาเป็นเกาะฟ้าแล้วกันเนาะเกาะฟ้าสัก ชิ้นหนึ่งแล้วกัน จะได้เอามีความอึดมาด้วย เพื่อนไม่ไปโซนดาร์กกันเหรอครับเนี่ย อุ้ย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 นาคอสแรงมาก อุ้ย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 ตาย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  ไหน เอ็ม สิบหก โอ้ได้แค่นั้นเออยิงเหมือนตดเออ เธอ ยิงได้แค่นี้ ไม่แรงเลยวะอุ้ยมันเอา มันเอาก๊อตทุกคนมันเอาใครวะ เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อน นี่ไง โอ้ยไอ้เหี้ยมันหลบมันหลบมันหลบผมมันหลบผม สวยครับสวยสวยเดี๋ยวผมไปการบอลก่อน อุ้ยทำไมมันลากมาทางนี้วะไอสัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหี้ย <laughs> เดี๋ยวมันพิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวกาลีแม่งพิมพ์แน่ สักอย่างหนึ่งพิมพ์ไหม ว่าไม่พิมพ์ อุ้ยเวเลสเก็บได้แล้วทุกคน ตอนนี้นาคอต้องแบกแล้วว่ะ อุ้ยนะ โอ้โหลิง ลิงทำไมมันถึกวะทำไมเลือดมันเยอะจังวะ โอ้โห นาคอเล่นดีแล้วทุกคน ทุกคนเล่นดีแล้ว มีผมนี่แหละชายโสดที่เล่นแย่อยู่คนเดียว ผมขอโทษทุกคน โอ้โห ลาก่อนทุกคน ทีโม <laughs> ขอโทษครับ โอเค ทุกคนอยากทำอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะ คิดอะไรไม่ออกแล้ว วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากโดเนทก็ลิงก์ใต้คลิป ฝากกดไลค์แชร์ติดตามด้วยครับ วันนี้บ๊ายบายครับ